แน่นอน
อืม
รวยแน่นอน
เหรอ
รวยอยู่แล้วรวยขึ้นมาอีก
ใช่ไหม แสดงว่าคุณต้องได้เลขดีจากงานบวชเพื่อนคุณแน่เลย
นี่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 
ใช่ไหม
เขาตีเป็นต่างๆ
ใช่ไหม
นานากันหมดแล้ว
จริงเหรอ
ใช่
เออ คุณก็ซื้อไว้กี่ใบนะคะ
ผมเล่นไม่เป็น แต่ว่าผมอาศัยถ้าเกิดว่าเด็กๆในบ้านผมถูก
เอา เออ ก็ต้องส่วนแบ่ง
ผมก็จะ มีกินมีใช้ไปด้วย
ใช่เขาได้เปอร์เซ็นต์นะ
ใช่
เขาได้เปอร์เซ็นต์นะ อย่าลืมเลี้ยงเขาด้วยนะคะ
ใช่ใช่ ครับผม
เอาล่ะ เดี๋ยวกลับมาอัปเดตช่วงนี้มีผลงานอะไรกันบ้างคะให้เราได้ติดตามค่ะคุณเข้ม
ตอนนี้นะครับใกล้จะปิดกล้องแล้วนะครับ ผมลมพัดผ่านดาวนะครับ ผมแล้วก็
อืม เมื่อไหร่ได้ดูอ่ะเขาจะตัดต่อเสร็จเมื่อไหร่คะเนี่ย ประมาณประมาณ
ยังไม่แน่ใจยังไม่แน่ชัดนะครับ
ยังไม่รู้เลยเหรอยังเลยใช่ไหม
แล้วก็ เมืองแก้ว
เมืองแก้
ครับผม
ว
อืมเมืองแก้วใช่ครับสองเรื่อง
สองเรื่องสองเรื่องนะคะอ่ะก็ติดตามกันได้เลยว่าทำงานเยอะแล้วก็ออกอีเวนต์ก็เห็นไปหลายที่นะคะ เห็นไปหลายที่มีอีกไหมคะผู้จัดการจะมีมีเอาเป็นว่าถ้าอัปเดต
ที่
คุณสามารถที่จะจะอัปเดตเอ่อผลงานของคุณหรือว่าติดตามตรงไหนได้ได้ช่องทางไหนบ้างอ่ะ
ครับผม อินสตาแกรม
อืม
TikTok
อ่า
แฟนเพจ
ค่ะ
ทวิตเตอร์
อ่าไฮไฟ
ที่ไฮไฟไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่เล่น ครับผม
ประมาณนี้ประมาณนี้เพราะว่าบางท่านบอกว่าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะผลงานของคุณเข้มมีอะไรให้ได้แบบว่า เราได้ติดตามอื่นๆอีกบ้างก็ไปกันได้นะคะ
อัปเดต
ก็ทำงานเยอะขนาดนี้ดูแลยังไงบ้างแน่นอนว่าเข้ามาสถาบันของเราทุกๆครั้งเราก็จะต้องถามว่าหลายท่านบอกคำถามในคำถามเดิมๆคือที่เนี้ยสถาบันของเราอ่ะดูแลเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้วก็ผิวหน้า
ครับผม อืม ถูกต้องครับ
จึงอยากให้คุณเข้มแนะนำนิดนึงว่าดูแลยังไงบ้าง
ผมจะบอกว่าผมมาที่นี่.